สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยกับการวิเคราะห์บอลในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับกับผมเฮงบอลเต็งในวันนี้ครับเฮงเลือกลีกมาทั้งหมดนะครับค่อนข้างจะหลากหลายลีกเลยครับมีลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ลีกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับลีกเอิงฝรั่งเศสและลาลีกาสเปนครับในวันนี้จะมีคู่ วี ไอ พี ของเฮงทั้งหมดถึงสองคู่กันเลยทีเดียวครับเอามาเริ่มกันที่ศึกแรกครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษศึกระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันคิกออฟเวลา หกโมงครึ่งครับถือว่าเป็นคู่ที่เช้ามากนะครับและเป็นคู่สเต็ปหนึ่งของเฮงในวันนี้ด้วยครับมาต่อกันที่ศึกที่สองศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับศึกระหว่างโบรุเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนแวร์เดอร์ เบรเมนนะครับคิกออฟเวลา สองทุ่มครึ่งและเป็นคู่ วี ไอ พี ของเฮงด้วยครับ และยังเป็นคู่สเต็ปสองของเฮงในวันนี้ด้วยนะครับ มาต่อกันที่ศึกถัดมาศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษศึกระหว่างฟูแล่มเปิดบ้านรับการมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดคิกออฟเวลา สามทุ่มตรงครับและยังเป็นคู่สเต็ปสามของเฮงด้วยครับยังอยู่กันในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับคู่ระหว่างบอร์นมัธ เอ เอฟ ซี เปิดบ้านรับการมาเยือนอาร์เซน่อลคิกออฟเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับและยังเป็นคู่สเต็ปสี่ของเฮงด้วยนะครับมาต่อกันที่ศึกถัดมาศึกลีกเอิงฝรั่งเศสครับ ศึกระหว่างโอลิมปิกมาร์กเซยเปิดบ้านรับการมาเยือนน็องต์คิกออฟเวลาตีสองครับและคู่นี้ยังเป็นคู่สเต็ปห้าของเฮงแถมยังเป็นคู่ วี ไอ พี ของเฮงด้วยนะครับ มาต่อกันที่ศึกสุดท้ายในวันนี้ศึกลาลีกาสเปนศึกระหว่างเซลตาบิโกเปิดบ้านรับการมาเยือนเรอัลมาดริดนะครับคิกออฟเวลาตีสามตรงและเป็นคู่สเต็ปหกหรือสเต็ปสุดท้ายของเฮงในวันนี้นั่นเองครับ ในส่วนใครที่อยากได้รับชนะตัว วี ไอ พี ทั้งสองทั้งสองคู่นะครับที่เฮงได้พูดไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้ที่แอดเฮงเจ็ดแปดเก้าครับมาสอบถามเงื่อนไขกันได้นะครับ มาเริ่มที่ศึกแรกครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษศึกระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันคิกออฟเวลา หกโมงครึ่งครับราคาเปิดไปที่เจ้าบ้านอย่างสเปอร์ต่ออยู่หนึ่งลูกครับตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับเป็นทางสเปอร์เจ้าบ้านครับตอนนี้แข่งรวมไปทั้งหมดสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์นะครับได้หกประตูเสียไปสามประตูครับเก็บแต้มได้อยู่สี่แต้มอยู่อันดับที่สี่ของตารางอัตรา win rate เฉลี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือเล่นในบ้านเนี่ยคือสามารถเก็บใช้ได้นะครับแต่เล่นนอกบ้านไปเสมอกันมานะครับสองประตูต่อสองนั่นเองครับมาต่อที่ทีมเยือนอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันครับวูล์ฟแฮมป์ตันครับแข่งไปสองนัดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งได้หนึ่งเสียสองนะครับได้หนึ่งแต้มจากการเสมอนั่นเองครับอยู่อันดับที่สิบสี่อัตรา win rate ศูนย์นะครับก็ยังไม่เคยชนะใครเลยนะครับ และนัดที่เขาแพ้เป็นการแพ้ในการเล่นนอกบ้านซะด้วยนะครับได้หนึ่งประตูเสียไปสองประตูนั่นเองครับ ผลงานการพบเจอกันของทั้งสองทีมนะครับเรามาดูกันที่ห้านัดหลังสุด เป็นทางเจ้าบ้านอย่างสเปอร์ทำผลงานได้ดีกว่านะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับนัดล่าสุดถึงแม้สเปอร์จะแพ้ทาง วูล์ฟแฮมป์ตันไปนะครับ ศูนย์ประตูต่อสองครับแต่ก็ไม่น่าใช่ปัญหาสำหรับในนัดนี้นะครับ นัดถัดมาก็เสมออีกแล้วนะเป็นทางสเปอร์เยือนถิ่นของวูล์ฟแฮมป์ตันเสมอไป สองสอง อีกสองนัดเป็นทางสเปอร์ชนะรวดครับไปเยือนถิ่นของวูฟเก็บชัยมาได้ศูนย์ต่อหนึ่งและเปิดบ้านรับการมาเยือนวูฟเก็บชัยไปได้สองต่อศูนย์และนัดสุดท้ายไปเยือนถิ่นและเสมอไปนะครับ อัตราการชนะของราคาอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงก็อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเรามาต่อที่ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของทางสเปอร์ครับ ห้านัดหลังสุดครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับผลงานก็ยังเข้าเกณฑ์ ไปในทางดีนะครับนัดล่าสุด ทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมครับเสมอกับทางเชลซีไปนะครับและสามารถเก็บชัยจากราคาไปได้ด้วยนะครับสองประตูต่อสองครับเพราะเชลซีเป็นทีมต่อนั่นเองครับ นัดถัดมาเปิดบ้านรับการมาเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับตรงนี้สามารถเก็บชัยมาได้นะครับสี่ประตูต่อหนึ่งกันเลยทีเดียวครับและนัดถัดมาเปิดบ้านรับการมาเยือนทาง เอ เอส โรม่าแพ้ไปนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ ตรงนี้เป็นศึกกระชับมิตรนะครับสามนัดนี้นะครับนัดถัดมาไปเยือนถิ่นของกลาสโกเรนเจอร์ตรงนี้ก็สามารถเก็บชัยมาได้หนึ่งต่อสองและนัดสุดท้ายเปิดบ้านรับการมาเยือนเซบีย่าเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มาต่อกันที่ผลงาน ของทีมเยือนอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะศูนย์เสมอสามแพ้สองครับผลงานไม่ค่อยดีเลยครับนัดล่าสุดครับเสมอกับ <coughs> จ่าฝูงของทางแชมเปี้ยนชิพนะครับ เสมอกันไปศูนย์ต่อศูนย์นะครับและนัดถัดมาครับไปเยือนถิ่นของลีดยูไนเต็ดแพ้กลับบ้านมาสองต่อหนึ่งนะครับนัดถัดมา อีกสามนัดเด้อครับอีกสามนัดนี้จะเป็นศึกกระชับมิตรนะครับ ไปเยือนถิ่นของทาง เอส ซี เฟเรนเซ่นะครับเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งครับนัดถัดมาไปเยือนถิ่นของ สปอร์ติ้งลิสบอนครับเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งและนัดสุดท้ายไปเยือนถิ่นของบียาเรอันบีนะครับ แพ้กลับบ้านมาสองประตูต่อหนึ่งครับสามารถเก็บชัยจากราคาได้เพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับอัตราเกมสูงก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับ นะครับเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันนะครับแล้วเปิดมาที่ราคา หนึ่งจุดห้า นะครับถ้า หนึ่งจุดห้า จริงๆนะครับก็เป็นทางสเปอร์ที่เก็บชัยจากราคานี้มาแล้วนะทั้งหมดสี่นัดนะครับและแพ้ราคาไปเพียงแค่นัดเดียวนะที่เจอกับเบอร์ลี่นะครับกับการครับวูฟแฮมป์ตันก็เช่นเดียวกันครับสามารถเก็บชัยจากราคานี้ได้ถึงสี่นัดนะครับและแพ้ราคานี้ไปนัดเดียวครับส่วนมากครับเขาเป็นทีมรองทั้งหมดเลยนะครับที่เขาสามารถเก็บชัยจากราคานี้ไปได้นะครับ ดังนั้นนี้ครับถ้าราคาเปิดมาที่เพียงที่หนึ่งลูกหนึ่งลูกนะครับเฮงคิดว่าไม่น่าใช่ปัญหาสำหรับสเปอร์ครับ มาต่อกันที่ศึกถัดมาศึกบุนเดสลีกาเยอรมันศึกระหว่างโบรุเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนแวร์เดอร์ เบรเมนครับคิกออฟเวลาสองทุ่มครึ่งครับคู่นี้เป็นคู่ วี ไอ พี ของเฮงเองนะครับในส่วนใครที่อยากได้รับทรรศนะในคู่นี้ครับสามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้ที่ แอทเฮงเจ็ดแปดเก้า ครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นกลางหน้าจอได้เลยครับ มาต่อกันที่ศึกถัดมาครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างฟูแล่มเปิดบ้านรับการมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดคิกออฟเวลาสามทุ่มตรงครับราคาเปิดมาที่เสมอนะครับ ตารางคะแนนของทั้งสองทีมครับฟูแล่มแข่งไปทั้งหมดสองนัดครับ ยังไม่ชนะใครเลยครับเสมอสองแพ้ศูนย์นะครับได้สองประตูเสียสองประตูครับเก็บแต้มจากการแข่งขันทั้งหมดสองนัดได้ที่ สองแต้มครับ อยู่อันดับที่สิบสามของตารางนะครับ การเล่นในบ้านก็คือในบ้านและนอกบ้านของเขาคือยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอไปทั้งคู่นะครับสำหรับฟูแล่มมาดูกันที่ทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดกันบ้างครับเบรนท์ฟอร์ดแข่งไปสองนัดเก็บชัยได้หนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดครับแพ้ไปศูนย์ได้หกประตูเสียไปเพียงแค่สองประตูครับเก็บแต้มนะครับได้อยู่ที่สี่แต้มนะครับอยู่อันดับที่สามของตารางในตอนนี้ครับอัตราเรทอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้นะครับเบรนท์ฟอร์ดเล่นในถิ่นสามารถเก็บชัยไปได้นะครับแต่เล่นเป็นทีมเยือนนะครับเสมอไปหนึ่งนัดนะครับ ผลงานการพบเจอกันของทั้งสองทีมนะครับเรามาดูกันที่ห้านัดหลังสุดครับ เป็นทางฟูแล่มเจ้าบ้านนะครับที่ยังไม่เคยชนะเบรนท์ฟอร์ดได้เลยนะครับสามารถเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไปได้สองนัดและแพ้เบรนท์ฟอร์ดไปอีกสามนัดครับนัดล่าสุดที่เจอกันในศึกของลีกอ่า แชมเปี้ยนชิพนะครับตรงนี้ก็ เป็นทางเบรนท์ฟอร์ดที่เก็บชัยไปได้นะครับสามประตูต่อศูนย์ครับนัดถัดมาครับเสมอกันไปศูนย์ต่อศูนย์นัดถัดมาเป็นทางเบรนท์ฟอร์ดเก็บชัยได้อีกแล้วศูนย์ต่อสองครับและนัดถัดมาก็เช่นเดียวกันครับหนึ่งต่อศูนย์และนัดสุดท้ายเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งครับสามารถเก็บชัยจากราคาได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับสำหรับฟูแล่มนัดที่ไปเยือนทีมของเบรนท์ฟอร์ดและเสมอกันไปศูนย์ต่อศูนย์นั่นเองครับ ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มนะครับห้านัดหลังสุดครับชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับ ผลงานอยู่ครึ่งๆกลางๆนะครับสามนัดล่าสุดเขาเสมอรวดเลยนะครับนัดล่าสุดเสมอกับวูล์ฟแฮมป์ตันไปศูนย์ต่อศูนย์ครับนัดถัดมาเสมอกับทางลิเวอร์พูลไปสองประตูต่อสองตรงนี้ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีสำหรับฟูแล่มครับ นัดถัดมาครับเสมอกับทางเบียร์เรอันไปหนึ่งต่อหนึ่งในศึกของการกระชับมิตรนะครับลีกกระชับมิตรนะครับ คู่ถัดมาเจอกับเอสโตริดเก็บชัยไปได้หนึ่งต่อสามและนัดสุดท้ายแพ้กับเบนฟิก้าไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งกันเลยครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอัตราเกมสูงก็อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มาต่อกันที่ทางเบรนท์ฟอร์ดทีมเยือนบ้างนะครับผลงานการแข่งขันห้านัดหลังสุดครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับผลงานโคตรสวยเลยนะครับ นัดล่าสุดครับเขาสามารถเก็บชัยจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้อย่างที่ทุกคนไม่คาดคิดนะครับถึงสี่ประตูต่อศูนย์กันเลยนะครับเรียกได้ว่านัดนี้ก็การแข่งขันนัดนี้ก็คือหนึ่งลูกหนึ่งลูกภายในสิบนาทีนะครับก็ไม่ถึงสี่สิบนาทีโดนหวดไปแล้วสี่ลูกสำหรับแมนยูนะครับ นัดถัดเอ่อนัดถัดมานะครับไปเยือนถิ่นของเลสเตอร์ซิตี้เสมอกันไปสองต่อสองครับนัดถัดมาเปิดบ้านรับการมาเยือนเบติสนะครับเก็บชัยมาได้หนึ่งต่อศูนย์ครับนัดถัดมาเยือนถิ่นของไบรตันโฮปอันเบียนเก็บชัยมาได้อีกแล้วศูนย์ต่อหนึ่งครับนัดถัดมาไปเยือนถิ่นของโวบวกแพ้กลับบ้านไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์กันเลยครับอัตราการชนะของราคาสูงมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอัตราเกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นะครับเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันครับถ้าเปิดที่ราคาปอนะครับทางฟูแล่มเคยเก็บชัยจากราคานี้มาได้ถึงสามนัดและแพ้ราคาไปสองนัดครับ กับการครับเบรนท์ฟอร์ดเคยเก็บชัยจากราคานี้มาได้เพียงแค่นัดเดียวนอกนั้นแพ้ราคาหมดถึงสี่นัดครับ ทรรศนะของคู่นี้นะครับเฮงขอมองไปอย่างทางเบรนท์ฟอร์ดครับจะสามารถเก็บชัยจากฟูแล่มได้อย่างไม่ยากเย็นครับ มาต่อกันที่ศึกถัดมาครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษศึกระหว่างบอร์นมัธ เอ เอฟ ซี เปิดบ้านรับการมาเยือนอาร์เซนอลครับคิกออฟเวลา ห้าทุ่มครึ่งราคาเปิดมาที่อาร์เซนอลต่ออย่างแน่นอนครับครึ่งควบลูกนะครับ ตารางคะแนนของทั้งสองทีมครับบอร์นมัธ เอ เอฟ ซี แข่งรวมไม่ทั้งหมดสองนัดเก็บชัยได้หนึ่งนัดแพ้ไปหนึ่งนัดได้สองประตูนะครับเสียไปสี่ประตูเก็บแต้มได้อยู่ที่สามแต้มนะครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางในตอนนี้นะครับอัตรา win rate เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับบอร์นมัธนะครับนัดที่เล่นในถิ่นเขาสามารถเก็บชัยไปได้นะครับ กับการครับอาร์เซนอลทีมเยือนแข่งรวมทั้งหมดสองนัดเก็บชัยได้ทั้งสองนัดครับได้หกประตูครับเสียไปเพียงแค่สองประตูนะครับเก็บแต้มได้ที่หกแต้มอยู่อันดับที่สองของตารางนะครับ อัตรา win rate เฉลี่ยอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเล่นในบ้านก็ชนะเล่นนอกบ้านก็ชนะนะครับ ผลงานการพบเจอกันของทั้งสองทีมนะครับเรามาดูกันที่ห้านัดหลังสุดนะครับเป็นทางบอร์นมัธ เอ เอฟ ซี เจ้าบ้านครับที่ไม่สามารถเก็บชัยจากอาร์เซนอลได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับเสมอหนึ่งแพ้สี่นะครับนัดล่าสุดตรงนี้ก็เพิ่งเจอกันมานะครับก็แพ้ไปหนึ่งต่อสองนะครับสำหรับบอร์นมัธนัดถัดมาสามารถเสมอยันเสมอได้นะครับสำหรับบอร์นมัธไปหนึ่งต่อหนึ่งครับนัดถัดมาครับเป็นทาง บอร์นมัธไปเยือนถิ่นของอาร์เซนอลแพ้กลับบ้านมาหนึ่งต่อศูนย์นัดถัดมาก็เช่นเดียวกันครับแพ้ไปห้าต่อหนึ่งและนัดสุดท้ายเปิดบ้านรับการมาเยือนอาร์เซนอลแพ้ไปหนึ่งต่อสองครับเก็บชัยจากราคาได้เพียงแค่สองนัดนะครับหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงก็อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เรามาต่อที่ผลงานการแข่งขันของเจ้าบ้านอย่างทางบอร์นมัธ เอ เอฟ ซี ครับห้านัดหลังสุดครับชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้สี่ครับผลงานไม่สู้ดีเลยครับนัดล่าสุดครับเจอจ่าฝูงนะครับอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแพ้ไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์กันเลยนะครับ นัดถัดมานะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนแอสตันวิลล่าเก็บชัยมาได้สองต่อศูนย์ครับนัดถัดมาเปิด เปิดบ้านรับการมาเยือนเรอัลโซไซดาแพ้ไปหนึ่งต่อสองนะครับตรงนี้เป็นศึกกระชับมิตรนะครับสามนัดที่เหลือ นัดถัดมาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนบริสตอลซิตี้แพ้ไปศูนย์ต่อหนึ่งครับและนัดสุดท้ายไปเยือนถิ่นของสปอร์ติ้งบราก้าครับตรงนี้ก็สามารถเก็บ เขาเรียกว่าขออภัยครับแพ้แพ้กลับบ้านมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับและเก็บชัยจากราคาได้เพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับถือว่าน้อยมากนะครับอัตราเกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เรามาต่อที่ทีมเยือนอย่างทางอาร์เซนอลบ้างนะครับผลงานค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับเรามาดูที่ห้านัดหลังสุดนะครับชนะห้าเสมอศูนย์แพ้ศูนย์นะครับถือว่าผลงานร้อนแรงมากนะครับในตอนนี้นัดล่าสุดเก็บชัยจากเลสเตอร์ซิตี้มาได้นะครับสี่ประตูต่อสองครับนัดถัดมาไปเยือนถิ่นของคริสตัลพาเลซสามารถถล่มคริสตัลในถิ่นได้เลยนะครับศูนย์ประตูต่อสองนั่นเองครับนัดถัดมาเปิดบ้านรับการมาเยือนเซบีย่าเก็บชัยมาได้หกต่อศูนย์กันเลยนะครับนัดถัดมาเปิดบ้านรับการมาเยือนเชลซีก็สามารถเก็บชัยมาได้อีกแล้วสี่ต่อศูนย์และนัดสุดท้ายไปเยือนถิ่นของทางออร์แลนโดซิตี้นะครับเก็บชัยมาได้หนึ่งต่อสามครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและอัตราเกมสูงอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นทีมที่น่ากลัวมากๆครับสำหรับอาร์เซนอลในตอนนี้ครับนะครับเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันนะครับบอร์นมัธ เอ เอฟ ซี ได้เปิดที่ราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับเขาเคยเก็บชัยจากราคานี้ไปได้สองนัดนะครับและแพ้ราคาไปสามนัดนะครับเช่นเดียวกับทางอาร์เซนอลครับเก็บชัยจากราคานี้ไปได้สองนัดและแพ้ราคาไปสามนัดครับ สรุปทรรศนะในคู่นี้นะครับ เฮงมองว่า เป็นทางอาร์เซนอลนะครับที่จะสามารถเก็บชัยจากทางบอร์นมัธ เอ เอฟ ซี ไปได้อย่างไม่ยากเย็นเลยครับ มาต่อกันที่ศึกถัดมาศึกลีกเอิงฝรั่งเศสคู่ระหว่างโอลิมปิกมาร์กเซยเปิดบ้านรับการมาเยือนน้องคิกออฟเวลาตีสองตรงครับ คู่นี้เป็นคู่ วี ไอ พี ของเฮงเองนะครับในส่วนใครที่อยากได้รับทรรศนะในคู่นี้ครับสามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้ที่ แอท เฮงเจ็ดแปดเก้า ครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ มาต่อกันที่ศึกสุดท้ายนะครับศึกลาลิก้าสเปนคู่ระหว่างเซลตาบีโก้เปิดบ้านรับการมาเยือนเรอัลมาดริดคิกออฟเวลาตีสามตรงครับราคานะครับเปิดมาที่ทางมาดริดต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับตารางคะแนนของทั้งสองทีมครับเซลตาบีโก้นะครับตอนนี้แข่งไปหนึ่งนัดเสมอไปหนึ่งนัดครับได้สองเสียสองเก็บแต้มได้หนึ่งแต้มนะครับอยู่อันดับที่แปดอัตราเดทอยู่มีอยู่ที่ศูนย์นะครับนัดที่เสมอคือเป็นการเล่นในถิ่นซะด้วยนะครับ กับการครับมาดริดครับแข่งไปหนึ่งนัดนะครับและเป็นการเล่นนอกถิ่นก็สามารถเก็บชัยไปได้หนึ่งนัดนะครับได้สองเสียหนึ่งนะครับได้ที่สามแต้มอัตราเรทอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและตอนนี้ นะเป็นการเล่นนอกถิ่นนั่นเองนั่นแหละครับที่เขาสามารถเก็บชัยมาได้หนึ่งนัด ผลงานการพบเจอกันของทั้งสองทีมถ้าดูจากสิบนัดนะครับเซลตาบิโก้ไม่สามารถเก็บชัยจากทางมาดริดได้มาก่อนเลยนะครับเสมอสองแพ้แปดนะครับแพ้ไปทางมาดริดถึงแปดนัดเลยนะครับเรามาดูย่อๆกันที่ห้านัดหลังสุดนะครับเจ้าบ้านอย่างเซลตาบิโก้นะครับ ไม่เคยชนะมาดริดได้จริงๆนั่นแหละครับนัดล่าสุดแพ้มาดริดไปหนึ่งต่อสองนัดถัดมาแพ้ไปห้าต่อสองนัดถัดมาแพ้ไปหนึ่งต่อสามนัดถัดมาแพ้ไปสองต่อศูนย์และนัดสุดท้ายตรงนี้คือดีที่สุดครับคือเสมอกันไปสองต่อสองครับและตรงนี้ก็ทำให้เซลตาบิโก้สามารถเก็บชัยจากราคาไปได้ด้วยครับ ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเจ้าบ้านอย่างเซลตาบีโก้ห้านัดหลังสุดครับชนะศูนย์เสมอสามแพ้สองครับนัดล่าสุดเสมอกับทางเอสปันยอนไปสองต่อสองครับนัดถัดมาเป็นศึกกระชับมิตรไปอีกสามนัดเลยนะครับ ไปเยือนถิ่นของสปอร์ติ้งบาก้าแพ้ไปสองต่อหนึ่งครับนัดถัดมาไปเยือนถิ่นของทางโซนโฮเซเอิร์ฟเควกนะครับเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งครับนัดถัดมาไปเยือนถิ่นของทางพูมัสยูนัมนะครับเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งอีกแล้วครับ และนัด สุดท้ายก่อนจะปิดฤดูกาลนะครับไปเยือนถิ่นของบาเลนเซียและแพ้กลับบ้านมาสองต่อศูนย์ครับ อัตราการชนะของราคาคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราเกมสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับถือว่าผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะครับ มาต่อกันที่ทีมเยือนอย่างทางเรอัลมาดริดนะครับผลงานการแข่งขันนะครับเรามาดูกันที่ห้านัดหลังสุดนะครับ ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับผลงานค่อนข้างดีครับนัดล่าสุดนะครับไปเยือนถิ่นของทางอัลเมเรียเก็บชัยมาได้หนึ่งประตูต่อสองนั่นเองครับ แต่แพ้ราคาไปนะครับตรงนี้นะครับถือว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนัดถัดมานะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตเก็บชัยมาได้สองต่อศูนย์นัดถัดมาเปิดบ้านรับการมาเยือนยูเวนตุสเก็บชัยมาได้สองต่อศูนย์ครับนัดถัดมาเปิดบ้านรับการมาเยือนคลับอเมริกาเสมอไปสองต่อสองและนัดสุดท้ายนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนบาร์เซโลนานะครับเสมอกันไปเออขออภัยครับแพ้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับสามนัดหลังสุดนี่คือเป็นศึกกระชับมิตรทั้งหมดนะครับเก็บชัยจากราคาได้ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นะครับเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันครับเซลตาบีโก้ครับถ้าเปิดที่ราคาครึ่งควบลูกเคยเก็บชัยจากราคานี้มาได้นัดเดียวนะที่เจอกับทางเซบีย่าและเสมอไปสองต่อสองนะครับและแพ้ราคานี้ไปอีกสี่นัดเลยนะครับ กับการครับมาดริดครับและเปิดที่ราคานี้ครับเขาสามารถเก็บชัยจากราคานี้มาได้ถึงสี่นัดนะครับและแพ้ราคานี้เพียงนัดเดียวนะที่เสมอกับทางเบติสไปนะครับ ท้ายเรือทั้งสองทีมครับเฮงขอเลือกไปอย่างทางมาดริดจะสามารถเก็บชัยจากเซลตาบิโก้ได้อย่างแน่นอนครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสรุปกับการสรุปวิเคราะห์บอลในวันที่ ยี่สิบ นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า กับผมเฮงบอลเต็งนะครับในตอนนี้ก็เข้าสู่กันในช่วงของการสรุปทรรศนะบอลง่ายๆสั้นกระชับกับเฮงนะครับ วันนี้นะครับเฮงเลือกลีกมาค่อนข้างจะหลายลีกมากเลยนะครับเรามาเลือกกันที่ลีกแรกเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่ระหว่างสเปอร์กับวูล์ฟแฮมป์ตันเป็นคู่เช้าสุดนะครับและในนัดนี้เฮงขอเลือกไปอย่างสเปอร์ครับที่โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างร้อนแรงในตอนนี้นะครับเฮงคิดว่าสเปอร์จะสามารถเก็บชัยจากวูล์ฟแฮมป์ตันไปได้อย่างแน่นอนครับเพราะฟอร์มของวูฟค่อนข้างแย่มากครับในตอนนี้ มาต่อที่ศึกถัดมาบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคู่ระหว่างโบรุเซียดอร์ทมุนด์และแวร์เดอร์เบรเมนนะครับตรงนี้เป็นคู่ วี ไอ พี ของเฮงเองครับใครที่อยากได้รับทรรศนะในคู่นี้สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้นะครับเดี๋ยวเงื่อนไขเดี๋ยวพูดให้ฟังอีกทีนะครับ มาต่อกันที่ ศึกที่สามนะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างฟูแล่มเปิดบ้านรับการมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับตรงนี้เฮงขอเลือกไปอย่างทางเบรนท์ฟอร์ดครับที่เขาเพิ่งสามารถเก็บชัยจากแมนยูมาได้อย่างสวยงามครับและเฮงก็มองว่าน่าจะสามารถเก็บชัยจากทางฟูแล่มได้อย่างไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่ครับ มาต่อกันที่ คู่ถัดมายังอยู่ในศึกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันอยู่นะครับ คู่ระหว่างบอร์นมัธ เอ เอฟ ซี เปิดบ้านรับการมาเยือนทางอาร์เซน่อลครับ อาร์เซน่อลครับตอนนี้ถือว่าเป็นทีมที่โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างร้อนแรงนะครับ คือเขาห้านัดหลังสุดเขาสามารถเก็บชัยได้ทั้งห้านัด และสามารถเก็บชัยจากราคาได้ถึงห้านัดรวดเหมือนกันเลยนะครับ ถือว่าผลงานค่อนข้างจะดีมากๆเฮงเลยขอเลือกไปอย่างทางอาร์เซน่อลจะสามารถเก็บชัยได้อย่างแน่นอนครับ เรามาต่อกันที่คู่ถัดมาครับเป็นศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ คู่ระหว่างโอลิมปิกมาร์กเซยเปิดบ้านรับการมาเยือนน็องต์นะครับ คู่นี้เป็นคู่ วี ไอ พี ของเฮงอีกคู่นะครับ มาต่อกันที่ศึกสุดท้ายนะครับลาลิกาสเปน คู่ระหว่างเซลตาบิโกเปิดบ้านรับการมาเยือนเอลเรอัลมาดริดนะครับ ตรงนี้เป็นคู่วีเป็นคู่ที่เฮงคิดว่าเรอัลมาดริดน่าจะสามารถเก็บชัยจากราคานี้ไปได้อย่างไม่ยากเย็นแน่นอนครับ เพราะราคาต่อมาค่อนข้างน้อยด้วยแหละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสรุปทรรศนะบอลง่ายๆสั้นๆกระชับกับเฮงครับ ในส่วนใครที่อยากได้รับทรรศนะตัว วี ไอ พี สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้ที่แอปเฮงเจ็ดแปดเก้านะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางด้านซ้ายมือได้เลยครับ ในส่วนใครที่อยากได้รับทรรศนะตัวอื่นๆนอกเหนือจากคู่ที่เฮงได้หยิบยกมาพูดในวันนี้ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงได้เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของวันนี้เฮงขอตัวลาไปก่อนนะครับรวยๆเฮงทุกคนครับ สวัสดีครับ